โอ้มาแนวไหนเนาะสี่ตัว มันแล้ว มันงวดจิตมาบ่มีหยังแน่ล่ะฮึ สี่ตัวนะครับเนี่ย โถรอบ เต่าน้อย เดี๋ยวจะทำการปล่อยพี่น้อง เต่าน้อยสี่ตัว ไป หนึ่งตัวไปไปไปโชคดีโชคดี ปั๊บตัวที่สองพี่น้อง ที่สาม ตัวที่สี่ไปเด้อพุ่น ตัวแรกไปแล้ว โชคดีโชคดี มันมัน